สวัสดียามแลงครับพี่น้องมาพบกับเกษตรทตเนาะเกษตรทตก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวนะครับจังหวัดชัยภูมิ สำหรับแลงมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งมันเนาะครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปเมื่อเช้านี้เนาะครับ สำหรับแปลงมันของแม่ผมนะครับ ที่ผมลงคลิปไปเมื่อเช้านี้ พอแลงมาบัดนี้ผมก็มาให้เนาะครับ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพิ่นบางท่านก็อยากเห็นหัวมันเนาะครับว่าเป็นเป็นหัวบ่หรือว่า หัวมันสม่ำเสมอกันดีบ่หรือว่ากองมันห่างกองมันทีเนาะครับก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เพราะว่าเมื่อเช้านี้ ผมมาถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วลกหวยเบิ่งแล้วก็ ผมก็บอกไปว่ามันอาจจะบ่เสมอกันทั้งแปลงเนาะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำ นี่นะครับสำหรับ มันของแม่ผมเนาะเพราะว่า รถมาไถให้เมื่อเช้านี้นะครับแล้วก็มาเก็บหัวมันอยู่สองคนนะครับสองเท่า พ่อกับแม่ผมสำหรับมื้ออื่นกะ ที่เป็น พ่อผมแม่ผม แล้วก็ผมแล้วก็เมียผมนะครับ แล้วก็ลูก มาฟันหัวมันซอยเรานะครับฟันหัวมันเพราะว่าศพกับวันหยุดพอดีเราก็เลือกมือมือที่ ลูกหยุดงานนะครับลูกเต้าหยุดงานก็ที่ได้มาเฮ็ด พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะครับ ก็ที่บ่ได้จ้างคนหลายคนเนาะ ในการเฮ็ดให้เฮ็ดสวนของเจ้าของเองนี่ละ กลับมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับเนี่ย ผลของการฉีดทางใบเอาเนาะครับอันนี้บ่ได้ใส่ทางดินเนาะบ่ได้ใส่ทางดินจักเม็ดเลย เพราะว่าเราปรุงดินด้วยปุ๋ยหมักเนาะครับปุ๋ยหมักที่ซื้อมาตามกลุ่ม เกษตรกรแถวบ้านผมนี่แหละเพิ่นหมักขายแล้วก็อัดเม็ดขายนะครับถุงละร้อยกว่าบาท ใส่ไปให้ละถุงนะครับอันนี้เราก็เบิดไปสี่ถุงอะครับมันมีอยู่สี่ไห้เนาะ เราก็ใส่ไปสี่ถุงผมนี่แหละเป็นคนมาใส่ให้เรา ก็สิประมาณนี้เลยครับพี่น้อง แล้วก็ผมก็บังคับเรามาฉีดทางใบเนาะครับฉีดทางใบหลังจากปลูกได้ ประมาณ เจ็ดแปดมื้อนี่แหละเรามาฉีดทางใบแล้วก็บอกผมก็บังคับให้เรามาฉีดทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เด้อท่านดอก แต่ว่าเราก็มาแน่บ่มาแน่มื้อใดว่างก็มาเนาะครับก็กำหนดกฎเกณฑ์บ่ได้ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับสูตรของผมนี่ก็ก็คือว่าสองเดือนแรกเนี่ยฉีดให้ครบแปดเที่ยเนาะ สองเดือนแรกแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็เอาหญ้าให้ทัน ปีนี้เราเฮ็ดได้ได้ตามสูตรก็คือเอาหญ้าให้ทันแต่ว่าการฉีดทั้งใบเราก็เมื่อใดว่างเราก็ค่อยมาฉีดเนาะ มันก็ได้ประมาณนี้แต่ว่าปุ๋ยทางดินเราบ่ได้ใส่จักเม็ดเลย ก็ บ่มีทุนก็จักที่ว่าจังใดเนาะครับถ้ามันมีทุนก็ตีได้ผลผลิตดีกว่านี้อยู่ แต่ว่ามันก็ประสบปัญหาอยู่อย่างนึงก็คือบริเวณช่วงเนี่ยครับ ช่วงทางนี้เนาะ มันจะ มันจะเน่านะครับมันจะเน่า มันก็ตีเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาลดลงหลายเติบนะครับจากที่เฮาเคยได้ เงาละเจ็ดแปดโลเนี่ยมันก็ที่ลดลงไปเนาะครับลดปริมาณจำนวนและน้ำหนักลงไป เดี๋ยวผมที่ยกตัวอย่างให้เบิ้งเนาะครับเงาหนึ่งก่อน นี่ครับอย่างเช่นเงานี้เนาะ อย่างเช่นเงานี้ นี่ครับ ถ้าปกติมันก็ที่ได้อยู่ประมาณเจ็ดกิโลนะครับเงานี่ หกถึงเจ็ดกิโล แล้ววันนี้มันเน่าไปนะครับ หัวนี่มันเน่าไปแล้ว อย่างน้อยๆก็สามสี่ขีด แล้วหัวนี่นะครับหัวนี่ก็ประมาณสองกิโล มันก็ตีลดไปอีก ประมาณสองกิโลครับถ้ามันได้หกกิโลมันก็ลดไปอีกสองกิโลก็เหลือแค่สี่กิโลนะครับต่อเงา นี่ครับหลักการคิดง่ายๆครับถ้ามันเขาได้เน่าเนี่ยผลผลิตเขาก็ตีลดตามเปอร์เซ็นต์ของมันเน่าไปเลย เขาคิดไปเลย อย่างเช่นพี่น้องที่เคยเฮ็ดมันได้ ให้ละห้าตันหกตันเนาะครับปกติ ถ้ามันได้เน่าเนาะครับอย่างน้อยๆมันเงานึงมันบ่เน่าหรอกครับหัวเดียวมันต้องเน่าสองเป็นอย่างต่ำถ้ามันได้เริ่มเน่าแล้วนะครับ เพราะว่ามันที่พ่วงกันไปเรื่อยๆ นี่อย่างเช่นเงานี่พี่น้อง นี่ อันนี้ก็เน่าไปแล้วเด้นะครับหัวใหญ่เนี่ยเน่าไปแล้ว แล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆเนี่ยเงานี่ก็เริ่มเน่าหัวนี่ ก็สิประมาณนี้นะครับเว้าเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ แล้วก็ ฝากถามนะครับพี่น้องท่านใดที่มันเน่ากะเม่นไม่ใต้คลิปมาเว้าสู่กันฟังเนี่ยเด้อครับ พันอย่างเจ้าไส้พันอย่างแล้วมันเน่านะครับมันเน่ากว่าพันอื่นเนาะกะเม่นไม่ใต้คลิปให้ผม ได้รู้ได้เห็นน้ำเนี่ย สำหรับช่องเกษตรทอต่อกะซีฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทั้งสปป.ลาว เอฟ ซี กัมพูชานะครับ เอฟ ซี เมียนมานะครับที่ติดตามผมอยู่เป็นประจำเนาะจังใดก็ขอฝาก ขอบคุณไว้ณที่นี่นะครับขอบคุณหลายๆครับ